ครับก็
50 เมตร ให้เลี้ยวขวาตรงสัญญาณไฟจราจร
สวัสดีกันอีกคลิปหนึ่งนะครับกับช่อง Bao rin นะครับ จากถนนกำแพงเพชรนะครับ เลี้ยวเข้าไปทางสถานี กลางบางซื่อนะครับ
ตรงไปเรื่อยๆบนถนนกรุงเทพอภิวัฒน์อีก 2 กิโลเมตร
ถนนกรุงเทพอภิวัฒน์นะ ด้านซ้ายนี่เป็นศาล
เมื่อถึงสัญญาณไฟจราจรให้ขับตรงไปเรื่อยๆจากนั้นอีก 2 กิโลเมตรให้เลี้ยวซ้าย
เยาวชนและครอบครัวกลางนะครับ ด้านขวานี่ก็เป็นรางรถไฟทั้งนั้นเลยนะครับนี่ มีแต่รางรถไฟทั้งนั้นเลยเคยมารับของ ใครที่ส่งสินค้ามาจาก ต่างจังหวัดก็จะมารับของอยู่โกดังฝั่งนี้นะ ก็ไม่ค่อยได้มานานแล้วนะครับสำหรับสถานี กลางบางซื่อนะครับ ต้นไม้ใหญ่หมดแล้วนะที่ปลูกเคยมารีวิวไว้นานแล้วนะ วันนี้ก็รับงานนะครับแถวถนนกำแพงเพชรนั่นแหละแล้วจะไปส่งวิภาวดีนะครับ ตึกชินวัตรนะ นี่ครับก็ไม่ได้มาทางนี้นานเลยนะครับเลยไม่ได้ ก็ไม่ค่อยมีคนเยอะเท่าไหร่นะ สถานีอภิวัฒน์นะ ดูหัวลำโพงยังจะคึกคักกว่านะครับ หรือว่าคนอยู่ข้างในหมดหรือเปล่านะเราก็ไม่รู้นะครับ สถานีกลางบางซื่อนะครับก็ไม่ได้เข้าไปข้างในนะครับ เนี่ยรถไฟทางไกลนี่จอดเต็ม จะออกไปทางวิภาวดีนะครับรังสิตนะครับ
ใช้เลนซ้ายแล้วขับตรงไปเรื่อยๆ
จะลงถนนกำแพงเพชร6นะ ฝั่งขวานี่ก็เป็นหมอชิตนะครับเป็นด้านหลังของสถานี ขนส่งหมอชิตนะครับทางนี้นะ ก็เห็นรถทัวร์จอดเต็มเลยนะข้างในโน้น ด้านหลังก็อาจจะดูแบบโทรมๆหน่อยนะแต่ข้างในก็ยังมี รถบัสรถทัวร์นี่เต็มเลย รถปรับอากาศนะครับ เนี่ย ถนนกำแพงเพชร6นะครับ ฝั่งซ้ายก็จะเป็นทางของรถไฟ และเป็นทางด่วนด้วยนะ ส่วนทางนี้ก็จะเห็นรถไฟฟ้า
ตรงไปเรื่อยๆอีก 300 เมตร จากนั้นเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนกำแพงเพชร 2
สายสีแดงนะครับจอดเต็มเลยนะ เรียกว่าไอ้มดแดงนะครับ หมอชิตก็จะคึกคักก็ช่วงสงกรานต์นะครับสถานีขนส่งหมอชิต
อีก 100เมตรเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนกำแพงเพชร2
สถานีรถไฟ คนเดินทางช่วงสงกรานต์ปีใหม่ ช่วงธรรมดาอันนี้ก็ใกล้สงกรานต์แล้วล่ะ
อีก 80 เมตรเลี้ยวซ้าย
ก็เริ่มจองตั๋วกันแล้วนะครับสำหรับรถทัวร์ ปรับอากาศรถไฟหรือว่าเครื่องบินนะ เดี๋ยวนี้คนก็หันไปขึ้นเครื่องบินก็เยอะนะเครื่องบินราคาไม่แพงนะครับ
30เมตรเมื่อถึงทางแยกเข้าสู่ทางซ้าย
คนที่ไม่มีของเยอะนะกระเป๋าใบเดียว
เข้าสู่ถนนกำแพงเพชร 2
จองตั๋วเครื่องบินตั้งแต่เนิ่นๆนะครับ เดินทางออกต่างจังหวัด
ตรงไปเรื่อยๆอีก 1 กิโลเมตรจากนั้นเมื่อถึงทางแยกให้ใช้เลนเลี้ยวขวา
แล้วก็ในอนาคตข้างหน้านะครับถ้าเรายังอยู่นะ <laughs> ถ้าเรายังมีชีวิตอยู่นะครับ แล้วก็อายุเยอะแล้วนะครับครึ่งคนมาแล้วนะ อาจจะมีรถไฟความเร็วสูงนะครับไปทางอีสานทางเหนือด้วยนะ อันนั้นคือเส้นทางแห่งอนาคตนะครับ อยู่ที่ว่าใครจะอยู่ได้ถึง หรือเปล่านะครับอายุยืนหรือเปล่า จะได้เห็นไหม ตรงนี้ก็เป็นถนนกำแพงเพชร2นะครับ ไปออกวิภาวดี ก็ขับแก๊ปไปด้วยนะครับรีวิวถนนหนทางให้พี่น้องได้ดูกันด้วยนะครับ ขับแกร็บเอ็กเพรสนะครับ express car รถกระบะ4ประตูนะครับ นี่ก็เป็นสถานีรถไฟฟ้าสายสีแดงนะครับไอ้มดแดงนะครับนี่ด้านซ้ายเนี่ย สถานีจตุจักร
อีก 200 เมตรเมื่อถึงทางแยก
ท้องฟ้าก็ไม่สดใสนะครับ
เลี้ยวขวา กำแพงเพชร2
บรรยากาศก็สลัวสลัวหน่อยนะครับ
อีก 90 เมตรเลี้ยวขวาเมื่อถึงทางแยก
รู้สึกว่าถนนทุกเส้นทุกสายเนี่ยเขาจะมีวางระบบ
เลี้ยวขวา
สายไฟด้านล่างแล้วนะครับ
หน้าไปทางด้านตามรัชโยธิน
แต่ว่ายังไม่พร้อมที่จะเอาสายไฟลงดินนะครับ
90 เมตรเลี้ยวขวาเมื่อถึงทางแยก
หลายๆเส้นหลายๆสายนะครับเส้นทางเนี่ย คิดว่า ทำด้านล่างเสร็จเมื่อไหร่นะครับก็จะเอาสายไฟทั้งหมดลงใต้ดิน
ตรงไปเรื่อยๆอีก 400 เมตรจากนั้นเมื่อถึงทางแยกให้ใช้เลนเลี้ยวซ้าย
หรือเสาออกนะ
มุ่งหน้าไปทางถนนวิภาวดีรังสิต อีก 200 เมตรเมื่อถึงทางแยกให้ใช้เลนเลี้ยวซ้าย มุ่งหน้าไปทางถนนวิภาวดีรังสิต เข้าสู่เลนสำหรับซ้ายสุดจากนั้นอีก 90 เมตรเลี้ยวซ้ายเมื่อถึงทางแยก อีก 600 เมตรใช้ทางร่วมฝั่งขวาเข้าสู่ทางยกระดับโบราณ
นี่ก็เป็นถนนวิภาวดีรังสิตนะครับ ออกมาจากถนนกำแพงเพชร2
อีก 100 เมตรใช้ทางร่วมฝั่งขวา
คลิปนี้ก็เริ่มต้นถ่ายที่ถนนกำแพงเพชรนะครับ
500 เมตรเลี้ยวซ้ายออกจากทางต่างระดับมุ่งหน้าสู่งามวงศ์วาน
ผ่าน หน้าสถานีกลางบางซื่อนะครับสถานีรถไฟ มาออกมาลงกำแพงเพชร6มาออกกำแพงเพชร2นะครับตอนนี้อยู่วิภาวดี แล้วก็จะเลี้ยวเข้า น่าจะเลี้ยวเข้า ถนนงามวงวานนะครับเดี๋ยวจะไปเลี้ยวซ้ายเข้างามวงวาน ขับแกร็บนี่มันก็แล้วแต่งานนะครับก็ไปทั่วละทั่วกรุงเทพเลยนะ ตอกซอกซอยที่ไหน ไม่เคยเห็นก็ได้เห็นนะครับ บ้านที่เขา คนกรุงเทพสมัยก่อนเขาอยู่นะแถวลาดพร้าวอย่างนี้นะ ที่เขาถ่ายหนังสมัยก่อนนะที่เป็นบ้านของคนรวยบ้านของคุณนาย
เข้าสู่เลนสำหรับสายสู่ต่างประเทศ 200 เมตรเลี้ยวซ้ายออกจากช่องต่างระดับ
คุณหญิงทั้งหลายนะครับ เข้าไปในตอกซอกซอยนี่เห็นหมดนะครับ หนัง เรียกว่าหนังไทยเก่าหนังไทยแบบ ไม่ใช่หนังไทยแบบยิงกันนะหนังไทยแบบในเมือง ซอยเสนาซอยลาดพร้าวนะครับ พหลโยธินอย่างเงี้ย โอ้วันนี้ก็เป็น
ตรงไปทางงามวงศ์วานอีก 6 กิโลเมตร
สุสานนะครับนี่ สุสานรถทัวร์เลยนะเนี่ยของสายไหนบ้างก็ไม่รู้นะครับ จอดอยู่ ข้างถนนกำแพงเพชร6นะ ก็หันกล้องให้ดูนะครับเดี๋ยว พี่น้องจะบ่นว่าตาลายนะ <laughs> ก็จะมาเลี้ยวเข้า งามวงวานนะครับไปทางแครายจุดหมายก็อีก9 กิโลนะครับไม่ไกลเท่าไหร่นะ มันก็วนไปวกมาเนี่ยจุดหมายมันอยู่ไม่ไกลหรอก แต่เราเข้าผิดเลนแค่นั้นเองนะ มันก็เลยดูเหมือนไกลนะ ตอนนี้ก็เข้าถนนงามวงวานนะครับ ไปที่แยกพงเพชรนะ ครับสำหรับคลิปนี้ก็จะ จบไว้แค่นี้นะครับเพราะว่า memory เต็มพอดี คลิปเก่าที่ถ่ายไว้ยังไม่ได้อัปโหลดนะครับมันเต็มหมดแล้ว ถนนงามวงวานนะครับ เรือนจำกลางคลองเปรมนะครับด้านซ้าย
ไปเรื่อยๆอีก 900 เมตร จากนั้นเมื่อถึงทางแยกให้ใช้เลนเลี้ยวขวาเข้าสู่ถนนงามวงศ์วาน
ข้างหน้าก็จะเป็นแยกคงเพชรนะครับ
อีก200 เมตร เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนงามวงศ์วาน
เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะครับ สวัสดีครับ